ก็เลี้ยงหมาตั้งแต่เด็กเลี้ยงหมาตั้งแต่เด็กแล้วเมื่อก่อนฝึกหมาไม่เป็น
อืม อืม
แล้วทีนี้พอเราชอบหมามากเราก็เกลียดไม่ชอบธุรกิจไม่ชอบทำกิจการอะไรแบบพวกนั้นเลยพ่อแม่ก็เลยแบบไม่รู้ทำไงให้เราอะอยากทำธุรกิจเขาก็เลยซื้อหมามาให้เราเลี้ยง50 ตัว
ครับ อ่า อ่า เข้าใจ อ๋อเห็นว่าชอบอ๋อเห็นว่าชอบ
50 ตัว
50ตัว
คือเราเคยมีเคสหนึ่งที่ฝึกหมาดุเนี่ยมันจะ
ไข่ตุ๋นหรือเปล่า
ใช่ไข่ตุ๋น มัน
ยกตัวอย่างได้เลยฮะ
ใช่ไข่ตุ๋นก็คือเป็นพิทบูค่ะเป็นพิทบูที่กัดคนตายปี 50 ปี 54น้ำท่วมอ่ะอ๋อตอนนั้นดังมากข่าวดังมาก
ไข่ตุ๋นนี่ดังมาก อ่า เมื่อปีแบบ อ๋อ ดังมากครับ
กัดคอแล้วกัดหัวเจ้าของด้วย
ก็คือพวกนี้บิดพิทบูเขาล็อกแล้วเขาล็อกเลยกามล็อกแล้วก็
ใช่เขาล็อกแล้วเขา
ขย่ำ
จะล็อกแค่เหยื่อคนนั้นคนเดียว
จะเอาให้ซิจะเอาให้หมอบเอาให้หมอบเอาให้หมอบ
ใช่เอาให้ดิ้นให้ตายเอาให้ตาย ทีนี้ตอนที่เอามาฝึกเนี่ยก็แบบใช้วิธีการจีบนู่นนี่นั่นทุกอย่างแล้วแต่มันก็ยังไม่พอจีบต้องจีบหมาต้องจีบ
จีบมา จีบมา อันนั้นว่ายากแล้วมียากกว่านั้นไหม
ค่ะ มีค่ะ
ยังไงฮะ
เพียงแต่ว่าไข่ตุ๋นมันดังก็คือมันจะมีหมาค้าเนื้อตัวหนึ่งชื่อแม็กกี้
ครับ
เป็นอิตาเลียนเกรย์ฮาวด์
ครับ
เราเชื่อว่าเขาหลุดมาจากบ้านไหนบ้านหนึ่งอะแหละแล้วดู
เขาทำไมนะฮะดุมาหลุด
หลุดมัน หลุดเขาเราว่าเขาหลุดมาจากบ้านเพราะว่าเขาเป็นอิตาเลียนเกรย์ฮาวด์แต่มาอยู่ในรถกระบะค้าเนื้อได้ไง
อ่า โอเค อ๋อไปเจอแล้วก็แบบคันเนื้อ
ใช่ทีมงานไปเจอในรถกระบะค้าเนื้อที่กำลังจะถูกฆ่าถูกไปทำลูกชิ้นน่ะ
อ่า
ก็ทีมงานก็ช่วยมาทั้งคันนั่นแหละ แล้วเผอิญว่าตัวนี้เป็นหมาที่มีพี่คนนึงเขา
อืม
adopt มาอยู่แล้ว adopt เพื่อที่จะเอามาเลี้ยงที่บ้าน
ครับ
แต่ว่ามันเป็นหมาที่เป็นโรคจิต
อืมฮึ
โรคจิตหมายถึงมันไม่ได้ดุกัดคนเลยไม่ได้เหมือนไข่ตุ๋นคนละสไตล์
อืม อืมฮึ
แต่มันกลัวทุกอย่างในโลกนี้
อืมฮึ
ไม่ว่าจะเป็นที่แคบที่โล่งคนหมา
อืม
สิ่งของการเข้าใกล้
อืม
ทุกอย่างคือถ้าเราปล่อยมันออกมาอย่างเงี้ยแล้วมันตกใจอะไรสักอย่างมันจะกระโดดข้ามรั้วที่เห็นนี่นะรั้วสูงๆนะกระโดดดึงดึงแบบ
ครับ ครับ แบบกลัวมากสติแตก
ขี้แตกฉี่แตก
สติแตก
แบบว่าแล้วก็ตัวโก่งตลอดเวลาก็ไม่รู้ทำยังไงเชื่อไหมว่าฝึกตัวนั้นมาเกือบปีนะเคยไข่ตุ๋นใช้เวลา2 อาทิตย์จับตัวได้
อืม
ตัวนั้นนะฝึกประมาณ 7-8 เดือนอะ รู้สึกว่าความคืบหน้าไม่มีมีแต่พื้นฐานได้หมดนั่งหมอบนอนคอยได้หมดแต่ก็ยังนั่งด้วยความเกร็ง
อ่า กลัวอยู่
ทุกอย่างด้วยความเกร็งเดินกับเราด้วยความเกร็ง
อืม
ว่ายน้ำก็กลัวอะไรก็กลัว คือไม่รู้ทำไงหมดมุกอะเอางี้ดีกว่า <laughs> ไอตัวนี้คือหมดมุกตอนแรกนะ
แล้ว
แต่เรื่องเกฮาวมันขี้ตกใจอยู่แล้วเพราะว่าเวลาด้วยสายพันธุ์นะพอเขาปึ้งยิงแบบยิงปืนปุ๊บมันจะวิ่งฟึบ
อ่า อ๋อ
ทีนี้มันคงโดนจับมาแล้วมันคงมีความจิตตกตอนที่มาเจอหมาแบบหูหลายๆตัวอัดอยู่อย่างเงี้ย
อะไรสักอย่างเนาะ อย่างว่าเขา
เจอคนดุๆแล้วหมาถ้าเป็นโกลเด้นหมาจะแบบแป๊บเดียวก็หาย
ใช่ อ่า
แต่ตัวเนี้ยมันไม่ยอมออกมาจากหลุดมันไม่ยอมหลุดมาจากกล่องนั้นนะ
ฝัง มันฝังเลย เออ
แล้วมันทำท่าเหมือนเห็นผีตลอดคือถ้าปล่อยออกมาเดินนะมันจะมองแบบ
อุ้ย
เหมือนมันเห็นผีแบบรอบตัวมัน
อืมอืมโอ้
สุดท้ายเราก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเอ้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่นึกช้าไปหน่อยนะ7 เดือนละ ก็ปิดตามัน เอาผ้าปิดตามัน
ใช่ก็จบเลยก็ ตัดอันนี้ก่อน
ใช่ปิดก่อนเพราะว่ามันไม่ยอมดมเลยคือให้ขนมมันก็ไม่กินอ่ะ
อืม อ่าฮะ
พอปิดตามันปุ๊บเพื่อที่จะฝึกให้มันใช้สัญชาตญาณของจมูกมากขึ้น
อืม
ให้มันดมว่าตอนนี้ที่มันอยู่กับปัจจุบันตอนนี้กลิ่นอ่ะมันปลอดภัย
อืมฮึ
แล้วก็เอาหมาตัวหนึ่งเป็น buddy มันเป็นโกลเด้น
อืมฮึ
ผูกติดกับมันเลยเวลาเดินข้างนอก
หมาสุขภาพจิตดี
ใช่ผูกติดกับมันเป็น buddy เดินด้วยกันคู่กันตลอดก็คือเอาหมามาช่วยฝึก
อืม อืม
แล้วก็ปิดตามันฝึก
อืม
แล้วก็ให้มันเหมือนกับตั้งใจดมพอมันดมมากขึ้นเรื่อยๆมันก็
อืม
ตัวนี้ตอนแรกไม่เห่าเลยนะ
อืม
เราต้องการให้มันเห่า
อืมเหมือน
มันจะได้มีความเป็นหมามีความเป็นหมา
ผ่อนคลายเริ่มเฮ้ยเริ่ม
เฮ้ยตอนหลังมันเริ่มเห่า
อ่า
แต่ว่าไม่ได้เห่าซีซัวนะเห่าแบบปุ๊บหนึ่ง
ขยับขึ้นละ อ่า เฮ้ยดีใจละเฮ้ยเอาเลยเว้ยเข้าทาง
เราก็ดีใจ เฮ้ยแม็กกี้เห่า
เข้าทางละ
แล้วก็พอลูกค้าคนนั้นที่เขาเป็นคน adopt คนแรกคนนั้นเขาก็มาเยี่ยมตลอดนะสักพักนึงเขาไม่จนสุดท้ายเขาก็เราบอกเอ้ยพร้อมแล้วแหละแม็กกี้พร้อม
อ่า อ่า อ่า
ที่จะกลับไปที่บ้านเขาละ
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่กับคนนั้นแล้วเขาก็ซื้อเอาได้หมาใหม่มาเลี้ยงละอยู่คู่กับแม็กกี้เงี้ยก็ดีใจมากเป็นเคสที่เอ้ยมันยากจริง
อ่า สุดยอด เนี่ยอันนี้คือเหมือนจิตแพทย์หมาฮะเพราะว่าจริงๆอ่ะผมไม่รู้ว่าใครคุยกับหมารู้เรื่องแต่ผมว่าพี่คุยกับหมารู้เรื่องนะฮะ
ใช่ <laughs> ขอบคุณค่ะ
คือคุยด้วยแบบ
ด้วยภาษากายด้วยภาษากาย
ไม่ได้คุย มันไม่ได้คุยด้วยภาษาพูดเนี่ยแต่มันเป็นภาษากายอะผมว่า
ใช่
พี่ครับผม
มีหาง <laughs> เก็บอยู่เก็บหางอยู่
ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย
เก็บหางอยู่เก็บหางอยู่
เฮ้ยหรือว่าผมต้อง เห่าเห่ากับพี่เนี่ย โอเค นี่สระว่ายน้ำใหญ่โตนะครับมีอะไรไหมฮะมีดูเล่นๆสบายๆเข้าไปลานเข้าไปลานเข้าไปลาน
ค่ะ ก็มี การฝึกอะค่ะก็สามารถถ่ายได้ เข้าไปในลานฝึก
นี่นะตัวนี้เนี่ยไซรัสนะที่ถ่ายโฆษณากับพี่หลิว
เอาแน่นๆนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะโชว์การขี่จักรยานให้ดู
ไม่ต้อง
หมาขี่จักรยาน แต่เดี๋ยวเขาจะขึ้นขี่ใช่ไหมฮะ
เปล่าคือเราขี่จักรยานกับหมาได้ การออกกำลังกาย
อ๋อผมเข้าใจ
เพราะว่าปกติเนี่ยคนก็จะกลัวไซบีเรียนกระชาก
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
แต่ว่าเราสามารถฝึก train ให้ไซบีเรียนทุกตัวหรือหมาทุกตัวเนี่ยสามารถออกกำลังกายกับเราได้
ไม่เมื่อกี้ผมคิดไปว่าผมคิดว่าเขาจะขึ้นขี่
โดยที่ไม่กระชาก จักรยาน ไม่ดีค่ะเคยฝึกหมาขี่จักรยาน
ตายแล้วเราก็จะ
เคย
คือไม่ใช่คืออย่างนี้เมื่อกี้บอกเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวไซรัสโชว์ขี่จักรยานแล้วโอ้โหหมาขี่จักรยานไม่ใช่นะคือเหมือนว่าจริงๆเนี่ยหมาที่จะขี่จักรยานไปกับเราด้วยเนี่ยมันยาก มันจะกระชาก
ใช่ใช่ตอนแรกมันจะกระชากแล้วก็เราจะต้องล้มใช่ไหม
แต่ตัวนี้ทำได้
จริงๆทุกตัวทำได้ถ้าเกิด train อเล็กก็ทำได้ทุกตัวทำได้แต่ถ้าเกิดฝึก
โอเค โอเคอ่ะอีกสักรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเราขี่ไปทางนี้ดีกว่าเขาจะได้ถ่ายง่ายขึ้นนะ
ได้ เรื่องอายุของสุนัขอะครับแบบ
ค่ะ
มันอายุแก่ไปแล้วฝึกไม่ได้แล้วหรือควรจะมาฝึกตั้งแต่อายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
จริงๆน้องหมาเนี่ยถ้าฝึกตั้งแต่อายุเท่าไหร่คือถ้าไม่ได้มาอยู่ประจำก็2 เดือนครึ่งขึ้นไปไปสอนที่บ้านเป็น
อือฮึ
puppy training
อ่า
เพราะลูกค้าบางคนก็รอไม่ไหวอยากรู้
ครับ อืม
แต่ถ้าเข้าประจำที่โรงเรียนเลยคือวัคซีนครบ
อ่า
4 เดือนขึ้นไปถามว่าฝึกได้ถึงอายุเท่าไหร่ถ้าที่โรงเรียนมาอยู่ประจำคือรับถึง 6-7 ปี
โอ้
แต่ถ้าไปบ้าน
อ๋อ
ได้ตลอดชีวิตแก่ 10 ขวบ 14ขวบก็ฝึกได้เพียงแต่ว่าที่เราไม่รับมาอยู่ที่นี่เพราะเขาอายุเยอะแล้วไง
ตลอดตลอด อะไรก็ได้ อืมอืม
ไม่อยากไปกดดันมาก
อ่าให้เขาอยู่ที่บ้านเขาสบายๆ
แต่ถ้าหมาไทย
อ่า
รับไม่เกิน6 เดือน
โอเค
เพราะว่ามันฝึกยาก
ครับอืมอ่ะอีกนิดหนึ่งเห็นว่ามีการปรับพฤติกรรมหมาเพื่อไม่ให้เกิดโรค
ใช่
เอออันเนี้ยคือโรคอะไรบ้างฮะที่มันสมมติยังไงคือเดินเท้าแปรหรือยังไงฮะ
คือขาแบะเลี้ยงมาข้อเหมือนเลี้ยงพื้นลื่นมา
อืม
ข้อสะโพกเสื่อมมาหรือว่าเป็นออทิสติก
อืม อื
ก็ฝึกได้นะเป็นหมาแบบเหมือน
มอืม สมาธิสั้น
ก้องก้องแบบ
อ่าสมาธิสั้น
หัวเอียงตลอดอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็ฝึกได้ก็เคยฝึกมาแล้วค่ะ
อ่าฮะปรับพฤติกรรมเนี่ย
ปรับพฤติกรรมให้เขามีสมาธิมากขึ้นรับคำสั่งมากขึ้นใช้ชีวิตอยู่กับเจ้าของได้
อืม อืม ครับ
หรือว่าเป็นโรคชักอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าหมาเป็นโรคชักก็คือต้องมียามาแต่ว่าเราจะฝึกเพื่อให้มันตื่นเต้นน้อยลงมันจะได้เหมือนกับหัวใจทำงานมั่นคง
อืมนิ่งนิ่ง
การเต้นของหัวใจดีขึ้นว่ายน้ำช่วยนู่นนี่นั่นให้แข็งแรงขึ้นข้อสะบ้าก็การออกกำลังกายการฝึกทำให้เขามีกล้ามเนื้อเสริมกล้ามเนื้อ
นิ่ง ครับ อืม กล้ามเนื้อไปไปไป
ไปล็อกไอตัวกระดูกให้เบ้ามันไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนี้คือการฝึก
อ่าไป อ่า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  อ่ามีส่วนไหนที่แบบครูโจอี้อยากพูดเพิ่มเติมไหม
อย่างเรื่องเมื่อกี้คือเรื่องของการบำบัดหมาเนาะช่วยหมาแต่ว่าอันนี้บำบัดคนก็เคยเจอก็คือ
เกี่ยวกับโรค อืม
น้องเด็กๆเนี่ยที่เขากลัวหมา
ฮะ
กลัวเคยโดนหมากัดมา
อ่ามีประสบการณ์ที่แบบอุ้ย
หรือว่ามีปมไม่ดีอะไรเงี้ยกลัวหมามากๆแล้ว
ครับ
เราก็จะช่วยฝึกบำบัดเด็กโดยเอาหมาเนี่ยมาฝึกหมาของเราเองบ้างหรือหมาที่ลูกค้าซื้อมาเอง
ครับ
บำบัดให้เขาไม่กลัวหมา
อืม
หรือแม้กระทั่งเด็กที่เป็นโรคซึมเศร้า
เนี่ยอันเนี้ยเออ
ก็คือทำให้เขาแบบสุขภาพจิตมั่นคงขึ้น
อืม อืมยังไง
แต่เวลาฝึกเขาสอนเขาเราก็ต้องพูดให้แบบเหมือนกันเราต้องคุยกับพ่อแม่เขาก่อนนะว่าอะไรพูดได้พูดไม่ได้เพราะเขาจะเซนซิทีฟมาก
อ่า อ่าฮะ
บางทีเราพูดผิดนิดนึงเขากลับบ้านร้องไห้แบบทั้งคืนเลย
อื มแต่ว่าอันอย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้าใจปมเราต้องคุยกับพ่อแม่เขาว่าต้อง
ใช่ใช่เราต้องคุยกับพ่อแม่เขาก่อน
ว่าปมตรงนี้ยังไง
ใช่คือหมายถึงว่าพ่อแม่เขาอนุญาตเขาอยากให้ฝึกเขาก็จะเล่าให้ฟังก่อนว่า background เป็นงี้ทำไมถึงเป็นแล้วเด็กแบบคำว่าอะไรพูดได้บ้างอะไรพูดไม่ได้บ้างอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ครับ ยังไงอะไร อ่า อ่า อ่า
เราก็ต้องค่อยๆเหมือนกันเราก็ได้ความรู้ไปด้วยเนาะแล้วเราก็ทำให้หมาเนี่ยเอาหมาที่มั่นคงทางจิตใจมีความร่าเริง
อ่า อ่าฮะ
ไม่ได้ซึมมากเกินไป
อ่าฮะ
ไม่ได้นิ่งมากเกินไป
ครับ
ถึงจะมาคู่กับเขาได้ไงแต่ถ้าเกิดว่าเด็กหมาที่นิ่งมากอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่กับเด็กที่ซึมไม่ได้
อืม อืม อืมไม่ได้
ต้องทำให้เขาร่าเริงขึ้นคือปรับสมดุลอะไรอย่างนี้ดีกว่าเขาเรียกว่าปรับสมดุล
อืม โอเค จริงๆไม่น่าเรียนสถาปัตย์นะ
<laughs> ได้ไปเรียนจิตวิทยา
เออ
<laughs> ใช่ใช่
เปิดอีกแผนกไหมฮะ เปิดห้องแบบจิตแพทย์นะฮะคือ
อยากเหมือนกัน
จริงๆไม่แต่ว่ามันสำคัญนะเพราะว่าโรคซึมเศร้าเนี่ย
อืม
มันสัตว์มันช่วยได้คือเหมือนกับไม่รู้สิบางคนอาจจะโอ้โหมีเกิดเหตุที่มัน
ใช่ใช่
สมมตินะแบบอุบัติเหตุแล้วเขารัก
ใช่ใช่ ใช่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 
เสียไปหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะคือ
เหมือนมีปมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหมาเป็นโรคซึมเศร้าอย่างเงี้ยทั้งถ้าต้องฝึกให้มันแบบหายอย่างเงี้ย
อืม เดี๋ยว
อืม
คือหมาเป็นซึมเศร้า
ก็มี
ก็มี
ใช่
อ่า
หมาเป็นโรคซึมเศร้ามีหมามีเป็นโรคซึมเศร้า
แล้วเรารู้ได้ไงอะว่า
หมา คือเราบางตัวเนี่ยเจ้าของมโนไปเองว่าหมาเป็นโรคซึมเศร้าก็มีหมาเก่าเสียไปทำให้เขาแบบเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
หรือว่าคนในสมาชิกครอบครัวเสีย
อ
ทำให้เขาเป็นโรคซึมเศร้าก็มีบางตัวซึมเศร้าซึมเศร้าแบบซึมจริงๆบางตัวแบบซึมแล้วกลัวด้วยสังเกตด้วยพฤติกรรมหมาท่าเดินตาหูหาง
ืม สังเกตโดย อ่า อ่า
กล้ามเนื้อเวลาจูงกลัวผู้ชายหรือกลัวผู้หญิงหรือกลัวหมดเลย
อ่า อ่า
กลัวแบบไหน
แต่อย่างเงี้ยอย่างผมเงี้ย
อืม
คือมีผมก็เมื่อกี้มันเข้ามาในเคสที่ว่าหมาผมเลี้ยงสองตัวก่อนแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
อืม ค่ะ
เสีย
เสีย
แล้วเขาก็จะมีช่วงหงอยๆอยู่แต่ว่าไม่ได้แบบว่าหงอยทั้งวันนะแต่ผมกลับบ้านก็พาไปเดินเล่นนู่นนี่เขาก็จะร่าเริงไปกับผมอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้เลยว่า
มี อืม ค่ะค่ะ เขาซึมลง
เขาซึมลงอันนี้แล้วสมมติสอนผมว่าผมกลับไปต้องควรทำไงครับ
ใช่ ก็พยายามหาเวลาให้หมาแหละเพราะถ้าหมาไม่ได้เป็นเยอะนะ
ใช่ใช่
ก็แสดงว่าเขาเนี่ยเหงา
เหงา
เขาเหงาแค่นั้นเอง
แล้วผมต้องเอาหมาตัวอื่นมานั่นไหมหรือว่า
ถามว่าดีแต่ว่าเราต้องเลือกหมาดีๆด้วยถ้าเกิดเราเลือกเข้ามาแล้วทำให้ตัวเก่ามีปัญหามากขึ้นคือมากัดกันก็ไม่ได้แต่ถ้าเลือกมาแล้วมัน
อืม
match กันอะ
อ่าน่ารักมาเล่นกัน
เหมือนมันมีตัวนี้แล้วเราเอาอเล็กซ์มาอยู่กับเขาเนี่ยมา match แล้วแบบไม่กัดกันไม่ทะเลาะกันเนี่ยมันทำให้มันมีความสุขไงเพราะว่าหมามันอยู่เป็นฝูงอยู่แล้ว
ควรไหมฮะ อ่าควรเนาะ
ควร
ควรโอเคแต่ว่าต้องเลือกหมาให้มันโอเค
หมามันอยู่เป็นฝูง ส่วนใหญ่ลูกคนน่ะจะเลือกหมาจากที่หมามันวิ่งมาหาเราตัวแรก
อืม
เพราะว่าคิดว่าเป็นโชคชะตาหรือฟ้าลิขิต
อืม
เราจะไม่เลือกหมาแบบนั้น
อืม
เพราะหมาตัวที่วิ่งมาหาเราตัวแรกในฝูงคือตัวที่ดื้อที่สุดในฝูงใจกล้าที่สุดในฝูง
อืม
ไม่กลัวอะไรเลย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหมาเพื่อมาอยู่กับหมาอีกตัวเราไม่ได้ต้องการหมา alert
อืม
เราต้องการหมาที่คิดแล้วก็ค่อนข้างนิ่ง
อืม
เราจะต้องเลือกหมาที่นิ่งหน่อยในฝูง
อืม สุดท้ายจริงๆแล้วให้คุณโจให้ฝากนะครับ กับคุณผู้ชม
ก็คืออยากจะฝากนะคะว่าการเลี้ยงสุนัขเนี่ยไม่ใช่ว่าเราชอบตัวไหน
อืม
หรือสายพันธุ์ไหนแล้วก็ซื้อมาเลี้ยงเลย
ครับ
ให้เราศึกษาก่อนว่าสายพันธุ์นี้นิสัยเป็นยังไง
อืม
มีโรคประจำตัวไหม
อืม
แล้วโรคประจำตัวที่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้น เราจะรับมือได้ไหมแล้วเรายอมรับไหมไม่ใช่เอามันไปทิ้งอ่ะ
อืม อืม
ไม่ใช่พอหมาเป็น โรคหัวใจปุ๊บไม่เอาละค่ารักษาแพงทิ้ง
อืม
อย่างเงี้ยไม่ได้คือเราต้องศึกษาสายพันธุ์ก่อนเพราะว่าหมาเขามีหัวใจแล้วก็อยู่กับเรา10 กว่าปีค่ะ เราต้องเลือกดีๆว่าเรามีเวลาอยู่กับหมาจริงๆด้วย
อืมโอเคอ่ะเท่านี้เรียบร้อยวันนี้ขอบคุณมากจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายไปก่อน
ขอบคุณค่ะ